ถ่ายแม่ก๊าถ่ายแม่ก๊ากันอ๋อยแม่ก๊าขายอะไรเนี่ย
ขายมะกอ
ฮะ
บะกอ
บะกอคืออะไรอ่ะ
บะกอก็คือบะกอนั่นอ่ะ
บะคือบักกอคือบะกอวะแล้วมัน
บะกอหน่วยบะ
เอาไปกินจะได้อ่ะมัน
ก็กินกับข้าวอะเนี่ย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 
ว่า
จ้า
กินกับข้าวได้กะ
เจ้า
ข้าว มันเคยหั่นแล้วนี่
กินกับข้าวเหนียว
รสชาติมันเป็นจะได้
จะมีฝาดฝาดมันมัน
อ๋อกินกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งเนี่ยนะ
เจ้า
เปิงกะอ๋อ เปิงอะบักบะอย่างก็
บะกอ
บักกอกอืม
ต้นใหญ่
อ๋อ
ขึ้นต้นห้าร้อย
ปาด
จ้างขึ้นอ่ะ
โอ
ใครขึ้นได้ตัวก็ขึ้นได้กะ
้ มาได้
น่ะกะ
ต้นห้าร้อยกว่าลูก
น่ะ
ปาดโตบักกอ วันนี้ขอเสนอกำเมืองคำว่า
บักกอ
โอเคขอบคุณครับอยู่ลานกาดอะไรอย่างก็กาดแม่คือ
กาด
อะไรเหรอ
กาด แม่กวง
แม่กวงเออแม่กวงอืมจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณครับแม่อือหือถ้าได้มาอุดหนุนเปิ้นเนอะโอ้ยว่าถ้าม่วนแต่แต่ครับพี่น้องจ๋า
เจ้า
มีแผจงปะจินนี่นี่โอ้โหเหมาะแต่แต่โอ้โหมะลิไม้มะลิไม้มะลิไม้อ๋อลิ้นฟ้าอ๋อ บรรยากาศบรรยากาศอร่อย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 โอ้โหกำลังทำอะไรกันแล้วเนี่ยปั้นคึกคักคึงกันใหญ่เลยคึงอะไรจ๊ะคึงอะไรโอ้โหบีบม่วนเลยเนาะอือหือกำลังทำอะไรกันจ๊ะทำอะไรกันจ๊ะหน่วยเลยอ๋อขนมอุ้ยน่ากินมากครับพี่น้องจ๋านี่นี่นี่โอ้โหสุดยอดขอบคุณครับอืมบรรยากาศเปียกแพะเปียกแบครับพี่น้องจ๋าเจ้าของกาดเก็บสตังค์อย่างเดียวอะ <laughs> บ่มีอย่างมาวางเลยเนี่ยเปียกเบอะเปียกเบอหมดอือ อ่ะพี่น้องจ๋าดูโง่ดูดูดูม่วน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  ของกินของใช้จังหวัดเชียงใหม่ม่วนครับช่วงนี้ฝนตกจะแฉะแบะแฉะแบนหน่อย นี่ โอ้แถวจิน อืม เลิศจากผมวิเจเสือน้อยพาท่านแอวกาดแม่กวงจังหวัดเชียงใหม่ น้ำแม่กวงยังว่าขึ้นแต่เนอนี่พอแล้วมองเอะ ตามนั้นอืม ดูบรรยากาศน้ำแม่กวงครับเขื่อนแม่กวงอยู่เพน่ะอ่า ตามนั้น